เข้าเส้นแล้วค่อยๆไหลครับเข้า pre stage ต่อ stage ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้ว ดีครับ โอ้โห ชุดดีแล้วเดินหนัก
โอ้แล้วนิ่งเลย นิ่งครับคุณโก้
ชุดดีแล้วเดินหนักแปด
นิ่งเอา
แปดจุดสองเลยครับ จบเลย
โอ้โห
แม่แปดจุดสองหนึ่งศูนย์ครับ แปดจุดสองหนึ่งศูนย์ backup ได้เป็น แปดจุดหนึ่งหกเก้า ก็ยังไม่พอใช่ไหมครับ
ยังครับ
ยังไม่พอน่าจะเป็นที่ เดี๋ยวเราเช็คตารางอีกทีครับ จากเจ้าหน้าที่ฮะ เสร็จสิ้นแล้วครับในรุ่น PRO หก ใครเป็นแชมป์ แม็กใครเป็นแชมป์แม็ก